แดดเมืองไทยแรงมากแม่พาลูกเที่ยวอย่างไรไม่ให้ผิวลูกไหม้ผิวลูกหมองคล้ำพาลูกไปวิ่งเล่นแป๊บเดียวอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะคะเนาะหน้าลูกก็จะแดงแจ๋มากผิวลูกก็คือแบบร้อนจัดมากนะคะแล้วก็บางคนนะคะลูกอาจจะแบบบ่นนะคะว่าเจ็บเจ็บเจ็บผิวลูกก็จะดูบวมๆนะคะหรือว่าลูกบางคนค่ะอาจจะแบบบ่นว่าแบบปวดหัวปวดหัวปวดหัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลูกมีไข้ตามมาอันนี้ก็คือเป็นอาการที่บ่งบอกว่าผิวลูกนะคะมีอาการคือแบบไหม้แดดนะคะระยะรุนแรงนะคะเนาะดังนั้นบอกแล้วอย่าคิดว่าโดนแดดแป๊บเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะไรคะผิวลูกไม่แดดเนาะกันแดดลูกนะคะใช้ได้แต่ควรที่จะเริ่มใช้นะคะที่ลูกอายุนะคะตั้งแต่6เดือนขึ้นไปค่ะเราจะต้องรู้หลักว่าจะเลือกกันแดดให้ลูกอย่างไรง่ายๆ6ข้อดังนี้ค่ะคุณแม่1นะเวลาที่จะเลือกกันแดดให้ลูกกันแดดนั้นจะต้องเป็นกันแดดที่ออกแบบมานะคะสำหรับเด็กเท่านั้นเพราะว่าผิวเด็กนะคะจะบอบบางแพ้ระคายเคืองง่ายจะต้องเลือกนะคะเนาะที่มีการผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้ Hypoallergenic Test นะคะแม่อย่างเราจะได้สบายใจว่าใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้กับลูกนะคะไม่ก่อให้เกิดการแพ้กับลูกเลือกนะคะสารกันแดดที่ไม่ก่อให้เกิดการแสบระคายเคืองนะคะเนาะต่อดวงตาจมูกหรือปากของลูกนะคะดังนั้นควรที่จะเลือกนะคะเนาะกันแดดที่เป็นสูตรที่เรียกว่า Mineral Sunscreen นะคะแล้วก็มีสารกันแดดนะคะไม่ว่าจะเป็นไทเทเนียมไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์เพราะว่าสารกันแดด2ตัวนี้นะคะเนาะเป็นสารกันแดดนะคะของ Mineral Sunscreen ก็คือว่าจะมีการพอเจอแสงแดดมาปุ๊บสะท้อนกลับไม่ได้ดูดซับแสงแดดนะคะไว้ในผิวของลูกเรานะคะก็จะลดโอกาสนะคะการแพ้แล้วก็ลดการแสบระคายเคืองนะคะเนาะต่อดวงตาของน้องนะไม่มีสารต่างๆที่จะกระตุ้นให้ลูกแพ้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมแอลกอฮอล์สารกันบูดพาราเบน PABA แบบนี้เป็นต้นที่2คือกันแดดนั้นจะต้องสามารถกันได้ทั้งรังสี UVA และ UVB นะอันที่3คือต้องเลือกที่มีประสิทธิภาพการกันแดดที่ดีเยี่ยมนะคะเนาะนั่นก็คือจะต้องมาดูว่า PA เท่าไหร่และสามารถที่จะป้องกันนะคะเนาะประสิทธิภาพในการกันแดด SPF เท่าไหร่ถ้าจะให้ดีนะคะควรที่จะเลือก SPF นะคะตั้งแต่ 30 40 50 นะคะเนาะคือถ้าสมมุติว่าเป็น SPF ยิ่งสูงมากก็จะยิ่งดีโอ้โหและแดดเมืองไทยค่ะคุณแม่คะนะคะอย่างต่ำคือ 40-50 เลยค่ะคุณแม่คะวันปกติก็คือต้อง 40-50 หรือว่าวันไหนนะคะที่แบบไปท้าแดดนะคะพาลูกว่ายน้ำนะคะเนาะหรือเหงื่อออกโทรมกายก็ควรที่จะ50 ไปเลยนะคะคุณแม่ PA ก็คือสามารถที่จะป้องกันการทำร้ายของรังสี UVA ได้ควรที่จะเลือกนะคะ3บวก4บวกขึ้นไปยิ่งเลือกนะคะ SPF นะคะสูงมากเท่าไหร่และ PA สูงมากแค่ไหนประสิทธิภาพการกันแดดก็จะยิ่งปังและทรงพลังมากเท่านั้นค่ะคุณแม่ค่ะแล้วก็ถ้าเลือกเป็นเนื้อครีมหรือว่าโลชั่นก็จะสามารถที่จะปกป้องนะคะผิวได้ดีมากกว่าสเปรย์เพราะว่าบนที่จะเลือกนะคะที่มีสารบำรุงผิวด้วยจะเลือกนะคะส่วนประกอบที่มีแบบลาเวนเดอร์ช่วยฟื้นบำรุงผิวแล้วก็มีส่วนประกอบของอะโลเวล่าหรือว่าว่านหางจระเข้นะคะคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะแล้วก็สุดท้ายนะคะข้อที่ 6 ถ้าสมมุติว่าจะต้องไปทำกิจกรรมที่เหงื่อออกโทรมกายไปว่ายน้ำนะคะหรือจะต้องมีการแบบ ทำให้สารกันแดดนะคะคือแบบสูญเสียไปได้ง่ายอย่างเงี้ยค่ะควรที่จะเลือกนะคะเนาะครีมกันแดดที่สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะเนาะแล้วก็ควรที่จะทากันแดดให้ลูกซ้ำนะคะทุก2ชั่วโมงเพื่อประสิทธิภาพการกันแดดที่ปังที่สุดนั่นเองค่ะ